สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ หายหน้าหายตากันไปนานนะผมช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปสักเท่าไหร่นะผมมา ตั้งแต่คลิปนี้ก็จะเริ่มแบบทำหนักเหมือนเดิมนะครับผมโอเคนะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวครับผม 4 ทีม feature ที่จะมาในวันจันทร์นี้นะฮะ ก็จะมียูเวนตุสครับผม มีลาซิโอ มีลิเวอร์พูล มีแมนซิตี้ครับผม ก็จะมารีวิว 3 ทีมแล้วกันนะ ลาซิโอจะไม่รีวิวแล้วกันเพราะว่าไม่ค่อยมีคนเปิดแน่ๆ ถ้ามานะ ถ้ามาจริงๆ ไม่ค่อยมีคนเปิดแน่ๆ ก็มาจัด 3 ทีมหลักแล้วกันนะ รีวิว 3 ทีมหลักแล้วกัน มียูเว่ มีลิเวอร์พูล มีแมนซิตี้นะครับมา เรามาดูยูเวนตุสกันก่อนเลยดีกว่านะผมนำทัพโดยคริสเตียโน่ผมมา คนแรกฮะ โรนัลโดครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 95 บอลดำตำแหน่ง LWF นะผม ตัวตันที่ 98 ยืนหน้าเป้าก็ 98 นะฮะ ยืนหน้าเป้าก็ 98 แล้วก็ตำแหน่งไหนอีก หน้าต่ำได้นะ หน้าต่ำได้นะผม หน้าเป้าก็8 LWF ก็ 98 นะผม มีทำเกมรุก 95 จบสกอร์ 95 พลังการยิง 96 ยิงโหดเหมือนเดิมนะผม บอลโทรน 94 เลี้ยงบอล 93 และบอลกับตัว 92 balance 89 นะฮะ มีหม่ง9 96 นะผม มีหม่ง 96 กระโดด 99 ฮะ แล้วก็สองสั้น 87 เปิดบอล 86 ลูกตั้งเตะ 87 ความโค้ง 86 นะฮะ สปีด 89 สปีดต้น 90 แข็งแกร่ง 91 stamina 93 ฟอร์ม 7 เลยนะฮะ เคคริสเตียโน่น่าจัดสุดๆ นะครับผม เปาโลดิบาล่าครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 91 บอลดำตำแหน่งหน้าต่ำนะฮะตัวตันที่ 96 นะผม ยืน AMF 94 นะฮะ มีทำเกมรุก 91 จบสกอร์ 91 พลังงานยิง 92 บอลโทรน 95 เลี้ยงบอล 94 ระบบตัว 96 balance 97 สุดจัดนะผม ส่งสั้น 90 เปิดบอล 87 ลูกตั้งเตะ 92 ความโค้ง 93 สปีด 91 สปีดต้น 90 stamina 86 นะผม ดีบาร่านะฮะ เชสนี่ผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 90 นะผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 90 บอลดำตำแหน่งผู้รักษาประตูนะฮะผู้ตันที่ 94 นะครับผม มีกระโดด 94 นะฮะ แล้วก็มีแข็งแกร่ง 90 นะผม ผู้รักษาประตูนี่ 98 นะ แล้วก็มีปัดบอล 93 ปัดบอลค่อนข้างน้อย อันอื่น 99 หมดเลยนะผม เชสนี่นะฮะ เดลิกก็ผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 89 บอลดำตำแหน่งกองหลังนะฮะเวลตันที่ 97 นะครับผม มีพลังงานยิง 87 นะฮะ แล้วก็มีหมู 98 กระโดด 98 ทำเกมรับ 94 ball winning 96 aggression 93 ส่งสั้นเปิดบอลที่ 88 โอเคนะผม สปีด 85 แข็งแกร่ง 97 stamina 91 นะครับผม เดลิกนะฮะ อยากได้อยากได้ กวาดาโดครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่88บอลดำตำแหน่งเบ็กขวานะฮะเปลี่ยนมาเป็นเบ็กขวาแล้วนะผมเล่นเบ็กขวาจนแบบนะฮะ มาเป็นเบ็กขวาแล้วนะฮะเออตันที่93มีพลังการยิง87นะผม พลังการยิง87แล้วก็ ball control 88เลี้ยงบอล90นะผมเล่นบอลกับตัว89นะฮะส่งสั้นเปิดบอลอยู่ที่85แล้วก็89 speed 92 speed ต้น90 stamina 91นะฮะสำหรับกวานาโดนะผม ตำแหน่งเดิมจะเป็นตำแหน่งเนี้ย จะเป็น RMF นะฮะผมจะเป็น RMF นะฮะวานาโดเบนเทนกูครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่88บอลดำตำแหน่งกองกลางนะฮะโดยตันที่95นะผมโดยตัน95เล่นกลางรับได้นะอยู่ที่93พลังการยิง91ครับผม ball control 95เลี้ยงบอล86แล้วบอลตัว89 balance 85นะฮะมี aggression 91ครับผม มีส่งสั้นเปิดบอลอยู่ที่93ลูกตั้งเตะ86ความโค้ง90นะฮะแข็งแกร่ง89 stamina 93นะผมเบนเทนคูนะฮะ ราบิโอครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่87บอลดำตำแหน่งกองกลางนะผมเบอร์ตันที่93นะฮะ มีพลังการยิง89 ball control 93เลี้ยงบอล88และบอลตัว86นะฮะ มีทำเกมรับได้นะครับผมทำเกมรับ86 ball winning 87นะฮะส่งสั้นเปิดบอลอยู่ที่90แล้วก็89นะฮะแข็งแกร่ง88 stamina 91นะผม ราบิโอนะฮะ โบนุชชีครับผมคนสุดท้ายของยูเวนตุสนะฮะ โบนุชชีค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่87บอลดำตำแหน่งกองหลังนะผมเวอร์ตันที่93นะฮะคนนี้มีโหม่ง91กระโดด90ทำเกมรับ95 ball winning 94 aggression 92ส่งสั้น85เปิดบอล89นะฮะแล้วก็แข็งแกร่ง91 stamina 87นะผมโบนุชชีนะฮะ ต่อไปจะเป็นทีมของ ลิเวอร์พูลนะผมฟันไดต้องได้แหละเอาจริงนะ <laughs> อาทิตย์เนี้ยมีโดมีเดลิกมีฟันไดนะผมมีเยอะอะนะผมเงินจะพอเปล่าไม่รู้นะผมโอเคนะผมฟันไดนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่94ครับผมนะเป็นตำแหน่งกองหลังบอลดำนะฮะวิวตันที่97นะฮะ กองหลัง97ว่ะ มีพลังงานยิง89นะฮะมีหม่ง98กระโดด93ทำเกมรับ99 ball winning 96 aggression 92ส่งสั้น86เปิดบอล85นะฮะแล้วก็แข็งแกร่ง98 stamina 89นะผม ฟันได้ยิงคู่กับเดลิกอีกแล้วนะฮะสำหรับซีซั่นนี้ <laughs> จริงๆฟันได้คู่กับเดลิกเหมือนเดิมนะผม มานี่ครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่92ตำแหน่ง LWF นะผม เป็นบอลดำนะฮะเวอร์ตันที่96นะผม96มีทำเกมรุก95จบสกอร์89พลังยิง85นะฮะ ball control 93เลี้ยงบอล94ระวังกับตัว94 balance 89 aggression 86ครับผม แล้วก็มี speed 99 speed ต้น98 stamina 89เร็วจัดนะฮะ ซาร่าผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 92 ตำแหน่ง RWF นะผมบอลดำนะฮะตัวตันที่ 96 ครับผม มีทำเกมรุก 95 จบสกอร์ 90 พลังงานยิง 86 ครับผม ball control 95 เลี้ยงบอล 93 และบอลกับตัว 95 balance 96 นะฮะสองสั้น 85 นะผมความโค้ง 88 ได้อยู่นะ นะฮะ speed 98 แต่ speed ต้นนี่น้อยนะ 92 นะฮะก็ต้องใช้เวลาหน่อยเวลาวิ่งนะผมกว่าจะ top speed ได้นะฮะโอเค stamina ก็ 89 นะผมซาร่านะฮะ อาริซอนนะผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 91 บอลดำตำแหน่งผู้รักษาประตูนะฮะบูตันที่ 94 นะ 95 ยังไม่ค่อยมีนะมีโอบลักคนเดียวปะวะที่ 95 ใช่ปะถ้าจำไม่ผิด นะฮะมีพลังงานยิง88กระโดด 91 ครับผมเราแข็งแกร่ง 91 นะฮะแล้วก็มีจับบอล 95 ปัดบอล 97 นะฮะที่ไม่ตันนะครับผมอาริซอนนะฮะ โรเบอร์สันนะผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 88 บอลดำตำแหน่งแบ็กซ้ายนะฮะโรตันที่ 94 มีพลังการยิง 86 ครับผม ball control 88 นะฮะมีเล่นมากับตัว 88 แล้วก็ทำเกมรับได้นะผมอยู่ที่ 86 ฮะ ball winning 85 aggression 92 มีเปิดบอล 96 นั้นเปิดบอลนะซะส่วนใหญ่นะผมแล้วก็ความโค้ง 86 นะฮะ speed 92 speed ต้น 90 stamina 99 สุดนะผมโอ้โห 99 เลยไม่ต้องห่วงเรื่องความแบบความเหนื่อยวิ่งยังไงก็ไม่เหนื่อยจริงนะ ถ้าขนาดเนี้ยนะผม ไวนาดุมครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 87 บอลดำตำแหน่งกองกลางฮะดูตันที่ 92 มีพลังงานยิง 85 นะครับผม ball control 92 เลี้ยงบอล 87 และบอลกับตัว 90 balance 88 นะฮะมีกระโดด 92 สองสั้น 90 speed 86 speed ต้น 86 นะฮะ stamina 95 ก็โอเคเลยนะ ฮะไวนาดุมนะครับผม เกต้าครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 85 บอลดำตำแหน่งกองกลางฮะ ดูตันที่ 92 คนนี้ ball control 89 เลี้ยงบอล 87 และบอลกับตัว 90 balance 93 aggression 91 ครับผม แล้วก็มีส่งสั้น 87 speed 88 speed ต้น 90 stamina 94 นะฮะที่พลังเด่นๆนะครับผม มินาโมโนะนะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 84 เป็นบอลทองนะฮะตำแหน่งกลางรุกนะผมเวลตันที่ 92 มีทำเกมรุก 86 จบสกอร์ 86 นะฮะ ball control 93 เลี้ยงบอล 92 และบอลกับตัว 97 balance 94 เน้นครองบอลนะฮะ แล้วก็มี speed 92 speed ต้น 93 stamina 90 นะฮะ มินาโมโนะนะครับผมโอเคต่อไปเรามาดูทีมของแมนซิตี้ผมนำทัพโดยเดบรอยนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 94 บอลดำตำแหน่งกลางรุกนะฮะดูตันที่ 97 นะผม เล่นกองกลางอยู่ที่ 94ไอ้95ดิไม่ใช่ 94 นะฮะ แล้วก็มีทำเกมรุก 90 จบสกอร์ 87 พลังงานยิง 92 บอลโทรน 96 เลี้ยงบอล 93 เลี้ยงกับตัว 96 นะฮะส่งสั้นเปิดบอล 99 นะครับผมลูกตั้งเตะ 91 ความโค้ง 95 นะฮะ สุดอีกแล้ว stamina 92 ฟอร์มอยู่ที่ 8 นะครับผม คนนี้ สเตอร์ลิงครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 91 บอลดำตำแหน่ง LWF นะฮะ วิวตันที่ 96 มีทำเกมรุก 95 จบสกอร์ 86 พลังการยิง 87 นะฮะ บอลโทรน 93 เลี้ยงบอล 95 แล้วกับตัว 90 balance 99 เลยนะผมส่งสั้นเปิดบอลอยู่ที่ 87 แล้วก็ 85 speed 97 speed ต้น 99 นะฮะ stamina 88 นะครับผม นะฮะสเตอร์ลิง เอเดอร์สันครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 91 บอลดำตำแหน่งผู้รักษาประตูนะฮะวิวตันที่ 94 คนนี้ยิง เตะได้ไกลนะพลังงานยิง 98 นะฮะมีกระโดด 86 มีเปิดบอล 86 นะครับผมแข็งแกร่ง 89 นะฮะ 99 หมดเลยผมยกเว้นปัดบอลนะฮะเอเดอร์สันน่าสนใจว่ะ นะฮะ เอเดอร์สันนี่น่าสนใจนะมีปัดบอล 97 อันอื่น 99 หมดเลย นะฮะเอเดอร์สัน ไคลวอลเกอร์ครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 88 บอลดำตำแหน่งแบ็คขวานะฮะด้วยตันที่ 93 คนนี้มีพลังงานยิง 90 นะฮะ Aggression 86 นะผม speed 99 speed ต้น 90 แข็งแกร่ง 85 stamina 95 นะครับผม คนนี้เน้นความเร็วว่ะเน้นเร็วนะผมแล้วก็เน้นไม่เหนื่อยวิ่งเยอะนะครับผมไคลวอลเกอร์นะฮะ กาเบรียลเจซุสครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 87 บอลดำตำแหน่งกองหน้าฮะตัวตันที่ 94 นะเหมือนจะน้อยกว่าปีที่แล้วนะฮะกาเบรียลเจซุสอยู่ที่ 94เงี้ยนะผม แล้วก็มีทางเกมรุก 92 จบสกอร์ 90 พลังงานยิง 86 บอลโทรน 91 เลี้ยงบอล 93 แล้วประกบตัว 89 balance 96 มีกระโดด 89 ครับผม speed 91 speed ต้น 93 stamina 91 นะผมยังไม่ว้าวนะยังไม่ว้าว รูเบนเดียนครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 87 บอลดำตำแหน่งกองหลังนะฮะอยู่ตันที่ 94 นะครับผม 94 94 มีโมง 92 กระโดด 93 ทำเกมรับ 96 ball winning 92 aggression 98 ได้เรื่องอยู่นะ ส่งสั้น 85 นะฮะแข็งแกร่ง 94 stamina 92 ถือว่าโอเคนะรูเบนเดียนเนี่ยนะผม โรดรีครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 87 บอลดำตำแหน่งกลางรับนะฮะกลางรับมาแล้วว่ะเวตันที่ 95 นะผมมีพลังงานยิง 90 บอลโทรน 93 แล้วกับตัว 92 ทำเกมรับ 94 ball winning 95 aggression 92 ส่งสั้นเปิดบอลอยู่ที่ 94 แล้วก็ 92 ค่อนข้างเยอะเลยนะ ค่อนข้างโอเคเลยนะแข็งแกร่ง8 87 นะผมมี stamina 94 นะฮะโรดรี คนสุดท้ายผมโฟเดนนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 85 บอลดำตำแหน่งกองกลางครับผมโดยตันที่ 95 นะฮะ มีทำเกมรุก 86 มีพลังงานยิง 87 นะผม ball control 96 เลี้ยงบอล 96 ระเบิดตัว 99 balance 99 สุดตรงนี้สุดเลยนะฮะส่งสั้นเปิดบอลอยู่ที่ 88 แล้วก็ 89 speed 89 แล้วก็ speed ต้น 95 นะฮะ stamina 88 คนนี้ก็น่าสนนะโฟเดนเนี่ยนะครับผมโอเคประมาณนี้นะผมส่วนลาซิโอจะไม่รีวิวแล้วกันนะฮะเพราะว่าไม่ค่อยมีคนเปิดแน่ๆแหละผมว่านะ <laughs> จริงๆคนเปิดน่าจะเป็นยูเวนตุสนะฮะ3ทีมนี่แหละนะผมที่ต้องการก็โดแหละนะฮะดิบาร่าก็ได้แหละนะฮะแล้วก็เดลิกแหละทีมเนี้ยยูเว่เนี่ยนะผม ส่วนลิเวอร์พูลก็ฟานได มาเน่ ซาร่าโอ้ยเยอะจัง <laughs> เยอะจังนะผมมีมาเน่ซาร่าครับผมฟานไดมาเน่ซาร่าแหละนะเดบรอยก็นั่นแหละนะผมแมนซิตี้ก็เดบรอยครับผม เดบรอยมีเอเดอร์สันนะน่าสนใจเอเดอร์สันสเตอร์ลิงนะผมโอเค มาประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับ4ทีม feature ที่จะมาในวันจันทร์นี้นะฮะ ส่วนบล็อกดอก็น่าจะเป็นของเซเรียอิตาลีปะถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวมารีวิวอีกทีนะฮะสำหรับบล็อกดอนะผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะส่วนใครจะปั๊ม GP ก็ทักมาในเพจนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.